จากตรงนี้นะเพื่อนๆจะไปที่ อินทรามูรอสเนี่ยไกลมากนะถ้านั่งจิ๊ปนี่ ต้องนั่งหลายต่อเลยฮะผมก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวไปรถไฟฟ้าก่อนนะฮะ เพื่อนๆดู คนต่อคิวซื้อ ตั๋ว รถไฟฟ้า เพราะว่า ค่าตั๋วรถไฟฟ้าที่นี่ถูกมากนะฮะ คนก็เลยนิยมใช้กันนะฮะแต่ว่านี่แหละต้องแลกกับ การต่อคิวยาวยาวมากๆด้วยนะฮะ บังคับใส่แมสด้วยนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวซื้อตั๋ว เฮ้ยคันเล็กๆนี่คืออะไร เหมือนตุ๊กๆสามล้อบ้านเรานะฮะเขาอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆ เดินไปแล้วก็ดู สตรีทฟู้ดไปด้วยนะฮะนี่ ข้าวแกงสไตล์ฟิลิปปินส์นะฮะแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว จะบอกว่าเดินผ่านริมกำแพงหลายๆที่ เหม็นเยี่ยวมากเลยฮะ เหม็นแบบเหม็นขมคอเลย ด้านขวานี้เป็น National Museum นะฮะ พิพิธภัณฑ์ แห่งชาติของฟิลิปปินส์นะ สวยมากฮะ สวยไหมโอ้ Can I shoot it? Thank you. เข้ามาด้านในตรงนี้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนี่เป็น Yeah, morning, it's okay.
Old city, sir, the best.
Yeah, it's okay, sir. I want to walk around. Thank you.
Wait, sir.
Yeah, thank you.
Intramuros, sir, always big.
No, it's okay. Only here.
See you later.
Not so much. Not so much.
See you later.
Not so far. Okay, see you later. Thank you very much.
See you later around, sir. Lamborghini Philippines.
It's okay. It's okay. Thank you.
One by one, stop down picture.
Yeah, it's okay.
Old city, the best.
It's okay. Okay. Thank you. Thank you. See you later. See you later. <laughs> ก็มี ตอนนี้เป็น museum นะฮะเพื่อนๆ National Museum of Anthropology นี่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็มีเด็กๆนะฮะ เข้ากันเต็มเลย นั่นครับนี่เดินมาถึงบริเวณที่เป็นอินทรามูรอสทั้งหมดนะฮะจริงๆอินทรามูรอสนี่แปลว่าเมืองในกำแพงนะฮะเพื่อนๆเห็น แนวกำแพงข้างในนั้นไหมฮะนั่นแหละ คือกว้างมากนะฮะจริงๆต้องไปนั่งรถม้าหรือว่ารถ สามล้อนะฮะต้องเหมาไปนะ ราคาเท่าที่ดูรีวิวมาประมาณ300 400 500แล้วแต่รถแต่พอลองราคานะ แต่ว่าผมอยากเดินมากกว่าจะไปแค่เฉพาะบางที่นะฮะ หลักๆก็จะมีพวกโบสถ์พวก อาคารเก่าเชื่ออะไรละอยู่ด้านในนะฮะอีกประมาณ800 เมตร ไปต่อฮะ เจ้าหน้าที่รปภ.เขาเตือนนะฮะว่าให้ระวังตัวหน่อยนะฮะ ผมสังเกตเห็นด้านหลังนี่นะฮะเพื่อนๆมีคนไร้บ้านอาศัยอยู่เต็มเลยฮะ จริงฮะ คือปูเปลนอน ถ้าที่เห็นนี่ 4-5 คนแล้วนะฮะ แล้วกลิ่นฉี่เนี่ยเหม็นหึงมาถึงตรงนี้นะฮะ ต้องรีบเดินหน่อยนะฮะเพราะว่ารกร้างมากเลยตรงนี้ ต้องไปที่คนเยอะๆหน่อยนะฮะ มาแล้วดักหน้าเลย Okay sir I go with them No, I go with them okay Yeah, with my friend okay thank you Yeah. <laughs> ต้องบอกว่ามากับเพื่อนเลย เดี๋ยวนะ นี่ทางลอดแนวกำแพงเดินนะฮะนี่ มีป้ายชัดเจนนะครับอินทรามูรอสนะฮะ เมืองในกำแพงแล้วนะฮะ โคตรสวยเลย
Sir, pwede ka. Intramuros.
ก็มะนิลาแคทรอลนะฮะ ที่หลักๆที่เขานิยมไปกันนะ คือข้างในเมืองนี้นะฮะก็เป็นเหมือน เป็นเมืองหรือว่าชุมชนหนึ่งนะฮะที่ใช้ชีวิตได้ ใช้ชีวิตตามปกติฮะเนี่ยมันมีคาเฟ่มีโรงเรียนมีวิทยาลัยด้วยนะฮะ ร้านอาหาร เยอะแยะเลยนะฮะ นี่สตาร์บัคนะเพื่อนๆนะ ก็เป็นอาคารทรงโบราณนะฮะ มันเป็นอารยธรรมของสเปนโปรตุเกสนะฮะ สร้างขึ้นมาแล้วก็ จริงๆ ถูกอังกฤษตีเอาไป ประมาณกี่ปีอะถ้าที่อ่านประวัติมานะฮะ 4-5 ปีมั้งฮะสเปนก็ไปตีกลับมา เป็นของสเปนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่ เสียดาย สายไฟฮะ รกรุงรังเหมือนบ้านเราเลย <laughs> นี่นะ ถึงแล้วนะ นี่ฮะมีรถม้ารอ คอยให้บริการนะฮะไปอินโดก็นั่งรถม้าแล้ว มานี่คงไม่นั่งนะฮะ โอเค Thank you. ที่นี่คือโบสถ์ซานออกุสตินนะฮะ ซานออกุสติน Church นะฮะ450 ปีแล้วนี่ ใครบอกตรงนั้นนะฮะ สร้างมา450 ปีฮะเพื่อนๆดูสภาพเลยครับ
Salad.
ประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวไปที่ต่อไปเป็นป้อมซานติอาโกนะฮะ Fort ซานติอาโก อีก800 เมตรนะ แต่ร้อนมากเดี๋ยวพักก่อน หาไอติมกินก่อนดีกว่าฮะ ไม่ไหวอย่างงี้ร้อน Hello ไอศครีม
Which one is this cup or cone?
Which one? Coke, how much for Coke?
This one 40 is in a cup 50.
Ah, yeah. Coke 40.
Yes. Mixed cheese and avocado.
Yeah, mix 40 เปโซนะฮะ ประมาณเกือบ30 บาท
You Malaysia?
Thailand.
Thailand.
Yes. เนี่ย40 เปโซฮะ6 4 24มาอยู่ 27 28ประมาณนั้นฮะ27 บาท เดินกันต่อครับไปที่ป้อมซานติอาโกนะ ประมาณสัก600 เมตรนะแต่ว่าก่อนถึงนี่มันจะมีนี่ฮะ อะไรนะว่า มหาวิหารมะนิลานะฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ ใหญ่มากนะอยู่ข้างหน้านี่เองฮะถึงแล้ว นี่นะบริเวณด้านหน้ามหาวิหารมะนิลาครับ สวยครับสวย เข้าไปข้างในได้นะฮะ รู้สึกจะไม่มีค่าเข้านะฟรี นี่เข้าไปเดินดูข้างในกันนะ เข้าได้นะ Excuse me, can I shoot inside? Oh, sorry. มานั่งส่วนบนนะ ดูใหม่ กว่า ที่เมื่อกี้นะฮะ ที่ซานติอาโกเคิร์สนะฮะ แต่มันคือเก่าแก่มากนะฮะ ด้านในก็สวยอลังการกว่านี้เยอะนะ ด้านในนี้ก็เป็น เหมือนพิพิธภัณฑ์ย่อมๆนะฮะ เครื่องอะไรนาฬิกา อ๋อ หอนาฬิกา คนไทย ที่สร้างหอนาฬิกาสมัยก่อนนะ นี่ประวัติความเป็นมานะ คืออารมณ์ อยากจะบอกเพื่อนๆว่ามาอยู่ที่นี่แล้วรู้สึก มันมีความสุขไงก็ไม่รู้นะ มันสวยอ่ะเพื่อนๆนะ มันไม่เหมือนเอเชียบ้านเราอะมันเหมือนยุโรปเลยนะเนี่ยใช่ไหม คือแบบสเปนอย่างแท้ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูที่เขาบอกว่า เป็นสเปนที่ยกมาตั้ง ใน Philipines เมืองที่ผมจะไปคืนนี้ฮะวีแกน ถึงแล้วนะเพื่อนๆฟอร์ตซานติอาโกฮะนี่ น่าจะมีค่าเข้านะผมว่า75นะฮะ ประมาณ50 บาท Thank you 75 เปโซนะฮะ ประมาณ50 บาท
All the things that were coming in here in Manila,
นี่นะฮะป้อมซานติอาโก
canned goods, your chocolate,
ไว้
in the crate, they have
ป้องกันนะฮะเมืองเวลาข้าศึกมาโจมตีฮะ กันนะ ยังมีปืนใหญ่อยู่นะฮะนู่น ป้องกันนะเวลาศัตรูบุกเข้ามานะฮะ มันเข้าไปได้นะเมื่อกี้ผมเดินผ่านมาแล้ว ก็ขึ้นไปฟอร์ดด้านบนนี้ อ๋อลมเย็นดีจัง ฝั่งนู้นคือดั้งเดิมเลยนะฮะ แต่ว่าด้านนี้เหมือนเขาบูรณะใหม่ เห็นไหมฮะ นี่ของใหม่หมดเลยครับ เขาคงไว้แค่เขาคงเดิมแต่ว่า อิฐปูนอะไรเนี่ย ของใหม่หมดเลยนะนี่ ส่วนนี้นะฮะ ส่วนนู้นส่วนเดียวที่ยังเป็นของดั้งเดิมนะฮะ เนี่ย แต่นู้นก็จะเป็นริมกำแพงแล้วนะฮะ ดีที่มันร่มรื่นนะมีต้นไม้เยอะ เลยได้มาพักตรงนี้ได้ ตรงนี้สวยอยู่นะ สวยไหมฮะ โอเคเลย สวยฮะตรงนี้สวยสวย ร้อนมากครับเพื่อนๆเดินไปที่สถานีรถไฟฟ้า2 กิโลนะ ผมว่าจะลอง ขึ้นจิ๊ปนี่ดูฮะ คือไม่อยากดูป้ายแล้วช่างมัน เอาที่มันคุ้นๆชื่อแล้วไปลงตรงไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เห็นกันไหมฮะไปขึ้นจิ๊ปนี่กัน แทน How much?
Keke lang po yan.
How much? 12. 12. 12, yeah. Right? Yeah.
Yeah.
Yeah, thank you. Thank you so much. Thank you so much, sir. Sydney. The first time for me. <laughs> Yeah, Jimny, Jimny. Okay. Yeah. <laughs> นี่มันมี tricycle ด้วยนะ ไม่รู้ราคายังไง This is tricycle.
Oh,
Tricycle.
yeah.
Yeah, okay.
Tricycle.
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 Tricycle อ่ะ
Oh,
โอเค Tricycle.
yeah.
<laughs> โอเค thank you. เนี่ย แล้วก็จ่ายตังค์ส่งต่อกันไปนะฮะให้คนขับ แต่เขาก็ทอนส่งต่อกันมา น่ารักดีนะ เนี่ยเพื่อนๆมาลง อยู่ไม่ไกลกับสถานีรถไฟฟ้านะฮะ โชคดีโชคดีฮะ เดินไปอีกนิดหน่อยฮะ